ไปจังไหน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี สวัสดีคร
สัวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิพากันไป
บ ถ่าย เอ็ม วีเพลง cover เนาะเพลงหยังอันนี้หน่อย
เอ็มวี cover นะครับผม
เพลงหยังวะ เพลงฟ้อนแคน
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 นาเข้มวะเนี่ย
นี
เออส่ว
เอ้ยบัก
สวัสดีค่
ย
สวยหนึ่ง
ะ
บ่ได้มีแต่ เอ็ม วี ของพี่นิดหน่อยนะครับผมเป็น เอ็ม วี ของไปเอ็นพร้อมเอ็นซีนะครับผม
แม่นครับ
ซึ่งสิลงในช่องของหมาเก่าหางครับผมฝากพี่น้องติดตามด้วยพี่น้องเด้อทุกคลิปทุก เอ็ม วี นะครับผมที่ทีมงานได้พากันเฮ็ดพากันสร้างนะครับพี่น้อง
ลงทุนคักขี่รถหาทายอยู่ว่าสัน แล้วบัดที่นี่อันเฮาสิได้ไปถ่ายหม่องใดก่อนนี่
ว่าสิไปสวนดอนถ้ำ
สวนดอนถ้ำ
สวนดอนถ้ำ
พ่อเบี้ยว
ได้ยืนตากแดดได้บ่
ได้
คือทอดอายโอ้ยหลายมือได้คืดนำเอ้ย ลาจากแม่นกำหยังน้องจังมองใจได้ให้จม
คันนั้นค่านี้มันลดลงหลาย
โอ้ยน้อพี่บ่สมความมาดแมง
ค่านี้เพิ่มเพิ่มหลาย มันแฮ่งสิเบลอหลังคัก
โอ้ยแรงเศร้า
มันแฮ่งสิละลายหลังคัก
อันนี้รถ อันนี้เบอร์
ได้เป่าได้
อันอันนี้หมายถึงว่ามันเราตั้งค่ามัน balance กันแต่ว่าค่านี้มัน
ละสร้างบ่ไกลมาบ้านให้น้องทานได้เลี้ยว
มันขึ้นหลาย อ่า มันก็สิ หลายเปิดอันนี้
หลาย
ของ ละพ่อให้ใจ
อันอิหยังเกาะเขาเอิ้น
รู้
น้อย
มัน
รับแสง
จ้ะรูรับแสงเปิดเปิดน้อย
น้อง ได้มองอาย ให้ซื่นใจ ใสคือทองเอ่ยโอ้ยโอ้ยเด้ นอ
แดด
เสียงแคนดัง ฟังตุแลลันแรตุแลลันแรไผนอมาเป่าตุแลลันแรไผนอมา
สวยมากเลยเอ้ย
เป่า
เอ้ยแนมกล้องนิดนึง
เสียงมันดังเรียกสา ถามว่าบ้านอยู่ไส น้องได้ฟังเสียงแคนดังมวนหาย แคนบาดดวงใจเหมือนอายเคยเป่าให้ฟัง เหมือนอายเคยเป่าให้ ฟัง โอ้ ฮักเอ๋ยก่อนอายเคยเว้าสั่งฮักอายบ่จืดบ่จางเหมือนแคนอายสั่งดังแลแล่นแต่เหมือนแคนอายสั่งดัง บ่
เอาไปถ่ายมุมเดียวเลย เอาตัวหนังสือใส่นี่พอแล้ว
เมื่อเดือนสองลา
มันเอ็ม วี อัน
สองเฮา
ถ่ายละครมันจะดีหลายเลย
เคยเว้าว่าบ่ลืมสัญญาฮักตายร่มใส
เทปนี้
ยามน้องจากมาอายจ้ายังห่วงอะไร
มันงามแล้ว เอาแต่ตัวหนังสือสีขาวใส่ข้างหน้านี่จบ
เสียงแคนราใดยังคิดฮอดอายอยู่ทุกเวลา
ขึ้นตัวหนังสือเอา เนื้อร้อง
ยังคิดฮอดอาย
เฮ็ดโพสเฮ็ดอั่นฉบับคาราโอเกะนำ คนก็สินั่นดีเดะ ซุมเอาไปอั่น ประกอบลำหั้นแหมจ้ะอ้าย ผมคิดว่า
ขาดครับ
เออเป็นหยัง
เดี๋ยวผมสิไปขึ้นตัวหนังสือเอา เทปนี้ บ่ต้องถ่ายบ่ต้อง